Sensitive มากเลยหนู
น้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
ค่ะก็ดีใจขอบคุณค่ะก็ดีใจที่ทุกคนมารอค่ะ แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็จะมีผลงานที่ไทยด้วยค่ะ
กลับมาประเทศไทยครั้งนี้เราหายไปนานเหมือนกันที่แบบเราไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
มีเมนูอะไรพิเศษหรือแบบว่าอยากได้อะไรพิเศษแบบที่แบบเฮ้ยเราอยากแบบว่าหมายถึงว่าเอออาหารอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเหรอ หนูอยากกลับมากินหมูปิ้งหนู ใช่หมูปิ้งหนูอยาก <laughs> กลับมากินหมูปิ้งแล้วก็พวกผัดไทยค่ะอะไรพวกนี้ใช่เพราะหมูปิ้งหนูทำที่นู่นไม่เป็น
อืม
ค่ะ ก็มีอาหารที่อยากกินเยอะมากจริงๆหนูกะจะเดี๋ยว
เออ
bye bye กับพี่ๆเสร็จก็จะรีบกลับไปร้านประจำที่กินเลย
เออพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นผลงานอะไรแบบว่า แยบๆนิดหนึ่ง
มีค่ะก็จริงๆหนูเริ่มแล้วค่ะ คือมาคุยกับพี่ๆทางด้านเพลงนะคะ ได้คุยกับพี่ก๊อฟ Fucking Hero ไว้แล้ว
อืม
ใช่อันนี้หนูพูดเลยนะว่าหนูคุยกับพี่ก๊อฟไปแล้ว <laughs> เดี๋ยววันที่
เออ เออ
19 นี้ไปคุยกับพี่เขาเรื่องงานค่ะโปรเจกต์ก็จะมีเราทำอะไรกัน แล้วก็ทางด้านอื่นๆก็มีแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียนเพลงไทยแล้วค่ะ แล้วก็เดือน 3คิดว่าน่าจะมาเปิด fan meet ค่ะ
มันแนวไหนจะอะไรยังไงอะ
ก็น่าจะเป็นน่ารักสดใส
อา
อะไรอย่างเงี้ย fresh ค่ะ ก็เดี๋ยวต้องไปคุยค่ะ
อืม อืมแล้วนอกเหนือจากนั้นล่ะคะ
ใช่ ค่ะ
จะมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมเอ่ย
นอกจากเพลงอะไรเงี้ย
เออนอกจากเพลงอย่างเงี้ย
ค่ะก็มีซีรีส์ที่เพิ่งถ่ายไปของทางที่จีนค่ะ ก็น่าจะ on air ประมาณเดือน นะคะครึ่งปีแรกค่ะ